สบายดีมาพบกันอีกแล้วเนาะกับนาฮันนาสตาร์สำหรับวิดีโอนี้นาะจะมาสอนวิธีการเพิ่มซ่อง YouTube ใหม่และวิธีลึบซ่อง YouTube เดี๋ยวห้ไปเบิ้งวิธีการเพิ่มซ่อง YouTube ใหม่เข้ามาในชานลของเฮาเลยเนาะก่อนอื่นในทานเข้าไปที่ s a f a ร i ก่อนเลยหลังจากนั้นก็ให้ทานล็อกอินเข้าซ่องของทานแล้วก็คลิกมาที่ไอคอนซ่องเลย ถ้าว่าซองของไผ่ยังบอนได้เป็นหน้าตาแบบนี้ท่านก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนการแสดงผลจากการแสดงผลแบบยูทิงมือถือให้เป็นการแสดงผลแบบยูเทิงคอมพิวเตอร์โดยคลิกมาที่ไอคอนซองของเฮาแบบนี้แล้วเลื่อนลงมาด้านลุมมันจะมีคำว่า Desktop แม้ในท่านคลิกเมนู d e s k t o p ออยู่กล้องนี้เลยจากนั้นก็กดเข้าไอคอนซองของเฮาอีกบาดหนึ่ง ลังจากนั้นก็เลื่อนมาทีเมนูการตั้งคา่าไปเลยแล้วหน,น,น้านี้ทานจะเห็นมันจะมีเมนูสร้างซ่องใหม่อยู่นี่เนาะให้ทานคลิกเมนูสร้างซ่องใหม่เลยจากนั้นก็ใส่สื่อซ่องที่ทานต้องการเลย แล้วก็กดปุ่มสร้างนีเลยจะเห็นว่าในตอนนี้นาได้เพิ่มซ่อง YouTube ใหม่ขึ้นมาแล้วซื้อวัตเทสึ่งเนาะตัวน,นี้เลยหรือทานมาคลิกเบึงทีไอคอนซ่องของเฮาเนาะทานจะเห็นว่ามันมีสองซ่องในตอนนี้ก็คือซ่องเทสหนึ่งและซ่องฮันนาเกมมิ่งเนาะตัวน,นี้เลยแล้วทาว่าแอคเคาท์ของเฮามีหลายซ่องเล เขาจะลึบซองใดซองหนึ่งออกจังไดให้ท่านคลิกมาที่ไอคอนซองของเขาอีกบัดหนึ่งเลยหลังจากนั้นก็เข้ามาที่เมนูหูปฟันเฟืองอนี่เลยเนาะที่เป็นเมนูการตั้งค่านี่จากนั้นในท่านเลื่อนลงมาด้านลุมเนาะท่านจะเห็นเมนูเพิ่มหรือลบเครื่องมือจัดการอ่ะคลิกมาที่เมนูนี่เลย จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านลุมทานจะเห็นเมนู Delete Account เนาะหรือว่าลบบัญชีอยู่นี่เลยให้ทานคลิกเมนูนี้เลยจากนั้น YouTube จะให้เาใส่รหัสบัญชีอีเมลของเขาอีกบัดหนึงให้ทานใส่รหัสบัญชีของทานเลยเมื่อใส่แล้วให้ทานคลิกปุ่ม Next เลย มันจะถามเขาอีกบาหนึงเนาะให้เขาคอนเฟิร์มว่าเขาต้องการที่จะลืบซ่องเทสหนึ่งแทบอเนาะให้ทานเลือนลงมาด้านลุ่มเนาะแล้วติ๊กสองเมนูนี่เนาะเพื่อที่เขาจะยืนยันว่าเขาจะลืบซ่อง YouTube นี่แท่เนาะหลังจากนั้นก็กดไอคอน delete account นี่เลย ะเห็นว่าในตอนนี้เฮาได้ลึบซ่อง YouTube ของเฮาไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฮามากดเบิ่งเนาะว่าต้องเทสหนึ่งนั่นถือลึบอ,ออกจากปัญชซีของเฮาแล้วแทบบอโดยให้ท่านเข้าไปที่นา YouTube อีกบัตรหนึ่งก่อนเลยหลังจากนั้นให้ท่านลงซื้อขา่าวไซอีกบัตรหนึ่งเนาะอันนี้จะเข้าออมาหน้าต่างซ่อง YouTube ของเฮหาเหน่อยท่านคลิกมาที่ไอคอนซ่องอีกบัตรหนึ่ง แล้วก็เลื่อนมาที่เมนูการตั้งค่านะจากนั้นก็คลิกมาที่เมนูเพิ่มหรือจัดการซ่องนี่เลยจะเห็นได้ว่าณนะตอนนี้บัญชีของนาเนาะได้มีแต่ซ่องเดียวซ่องเทสหนึ่งเนาะกได้ถือลบออกจากบัญชี YouTube ของนาตัวน,นี้เรียบร้อยแล้วอนและผ่านไปนั่นก็แมนวิธีการเพิ่มและลบซ่อง YouTube ออกจากบัญชีของเฮา ้าวาท่านใดมีปัญหาของค่าใจ่าในจุดใดท่านก็สามารถที่จะคอมเมนต์อยู่กองวิดีโอของนาได้เดี๋ยวนากลับมาตอบให้ขอบใจหลายๆสำหรับการติดตามพับสมแล้วเขาจะมาพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปบ๊ายบาย